สำหรับเรื่องของการดูแลใจตนเองนะคะก็ เวลาที่เหมือนได้มีโอกาสพูดกับหลายๆท่านเนี่ยก็จะถามว่าเฮ้ยมันมีหลายหลายวิธีมากเหมือนมันเยอะไปหมดถ้าเกิดเอาแค่หนึ่งอย่างเลยแบบจำอะไรไม่ได้ละแบบขอจำอย่างเดียวก็คือหายใจก่อน ค่ะแบบหายใจลึกๆหายใจยาวๆก่อนคือเป็นสิ่งที่ส้มรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการกลับมาดูแลใจตนเองเช่นเวลาที่เราเจอสถานการณ์เพื่อนร่วมงานที่อุ้ยแบบอันนี้มันรู้สึกไม่ได้ดั่งใจเลยมันไม่ควรเป็นอย่างนี้หรือยังไงก็ตาม ก่อนที่จะไปปรี๊ดใส่เขากลับมา โอเคหายใจแล้วทบทวนกับตนเองก็ค่อยๆไปคุยกับเขาว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราอยากเห็นอะไรมันจะเป็นยังไงได้บ้างค่ะถึงแม้ว่าเราลืมแบบว่าเฮ้ยมันเผลอปรี๊ดไปแล้วอ่ะแค่นึกได้ก็ หายใจแล้วก็กลับไปขอโทษตัวเองขอโทษเขาก็ได้ว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเนาะที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบก็แค่ keep on breathing หายใจต่อไปแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุขค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่อยากฝากไว้ถ้าจำอะไรไม่ได้เลยแค่จำว่าหายใจต่อไป
ประการต่อไปที่ผมขอเพิ่มและเป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการตีความและมุมมองของเราที่เรามีต่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต มุมมองเหล่านั้นเป็นมุมมองในเชิงบวกหรือสมจริงไหมล่ะ ใช่ไหมฮะบางครั้งมันเป็นมุมมองในเชิงที่คาดคั้นกับตัวเองเกินไปมองไม่สมจริงหรือเปล่าหรือคาดหวังตัวเราเองและคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่าถูกไหมฮะ บางครั้งมุมมองตรงนี้แหละครับสำคัญที่สุด ถ้าโลก ไม่น่ารักกับเรา ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราน่ารักกับโลก คือเรามองสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงการเรียนรู้ว่าครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างล่ะ มองในเชิงที่มันเป็นประโยชน์กับเราครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมครับอย่าลืมว่าคุณโลกจะเป็นอย่างไรเราต้องอย่าลืมน่ารักกับตัวเอง เราต้องกลับมาอ่อนโยนกับตัวเองและเข้าใจตัวเองและน่ารักกับตัวเองและเข้าใจตัวเองมากที่สุดและฟังเสียงตัวเองมากๆนะฮะไม่คล้อยตามเสียงภายนอกมากเกินไป แล้วจะเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ตรงไหนมากขึ้นนะฮะ
สิ่งที่ทำให้เราฟื้นคืนนะคะกลับมามีภาวะมั่นคงภายในเนี่ยมันอาศัยกำลังข้างในที่เข้มแข็งเนาะซึ่งสิ่งสำคัญมากๆก็คือเรื่องของ self ที่มั่นคงนะคะคำว่า self ที่มั่นคงเนี่ยคือการที่เราหันกลับมาเห็นตัวเองนะคะเรา เห็นคุณค่าของตัวเราเองเนาะเราเห็นว่าตัวเราทำอะไรที่ใช้ได้ตัวเราเป็นคนที่มีความหมายการที่หันกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆต่อการที่สร้างความมั่นคงภายในนะคะ มันไม่ใช่แค่การยอมรับกับ ข้อดีของตัวเอง แต่มันยอมรับกับข้อบกพร่องของตัวเองได้ แล้วก็ มันเป็นความ ใจดีกับตัวเองเนาะใจดีว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งแหละ ที่มีความผิดพลาดล้มเหลว ทำไม่ถูกต้องเป็นธรรมดามันการหันกลับมา connect กับ self ของเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆของการกลับมามีความมั่นคงภายในนะคะ